เรามาทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆเริ่มทำไปพร้อมกับคุณครูแป้งใหญ่เลยนะคะ
ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลง เตรียมปั่นยกขาขึ้นสูง ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้าย ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลง เตรียมปั่นยกลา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 
สายฝนโปรยปลายผ่านไป ลมพัดให้ไอน้ำ
สวัสดีค่ะ
จากการทดลองเป็นลมประเภทไหนคะ
ลมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเชยรองครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม
คำถามที่หนึ่ง อุณหภูมิน้อยกว่าเจ็ด
คำถามข้อแรก อุณหภูมิน้อยกว่า เจ็ดจุดเก้า องศา เท่ากับอากาศอะไรคะ
อากาศหนาวจัดค่ะ
สอง ในช่วงฤดูหนาว เด็กๆมีวิธีทำให้ร่างกายอบอุ่นอย่างไรกันบ้างคะ
คำถามคือ เด็กๆจะมีวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองในฤดูหนาวได้อย่างไรบ้าง
ใส่เสื้อแขนยาวใส่ใส่กางเกงขายาว
เด็กๆคิดว่า สำลี ลูกปิงปอง และเศษกระดาษ เคลื่อนที่จากลมประเภทใดครับ
ลมที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ
แรก อุณหภูมิน้อยกว่า เจ็ดจุดเก้า องศา เท่ากับอากาศอะไรคะ
อากาศหนาวจัดค่ะ
สอง ในช่วงฤดูหนาว เด็กๆมีวิธีทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจัสมินจะมาทำการทดลองให้เกิดแรงลมนะคะ วันนี้น้องจัสมินจะใช้เป็นสำลีก่อนนะคะ
ใกล้ๆค่ะลูก Oh, you're so funny.